เคยสงสัยกันไหมคะว่าถ้าเราถูกหลอกให้โอนเงินต้องทำยังไง ถ้าอยากมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายตามกฎหมาย วันนี้สำนักงานปปงมีมาบอกค่ะ ข้อ หนึ่ง ข้อแรกเลยต้องไปแจ้งความค่ะ จะแจ้งความที่สถานีตำรวจ หรือแจ้งความผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้เพื่อเก็บหลักฐานค่ะ ข้อที่สอง ต้องติดตามเว็บไซต์ เอ เอ็ม แอล โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์ของปปง หรือเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เพราะจะมีการประกาศให้ผู้เสียหายยื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิ์ หรือจะติดตามผ่านโซเชียลมีเดียของปปง อย่าง Facebook สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินของปปง ก็ได้ ข้อที่ สาม เตรียมเอกสารเพื่อยื่นให้ปปง แต่ทั้งนี้ต้องยื่นภายใน เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ถ้ายื่นเกินกว่ากำหนดนี้ ถือว่าจะไม่ได้รับความคุ้มครองสิทธิ์ตามกฎหมายนี้นะคะ หลังจากนั้นมาสู่ข้อที่ สี่ ค่ะ ต้องเตรียมเอกสารให้ครบตามนี้ หนึ่ง หลักฐานสำเนาการร้องทุกข์หรือใบแจ้งความ สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สาม หลักฐานการโอนเงิน สี่ รายการเดินบัญชีหรือ statement ห้า เอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับคดีถ้ามีค่ะ เมื่อรวบรวมเอกสารเรียบร้อยแล้วมาถึงช่องทางการจัดส่งค่ะ จะยื่นที่สำนักงานปปงก็ได้ หรือยื่นทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียน หรือช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ตามที่ปปงกำหนด ทั้งนี้สามารถติดตามคดีที่ผู้เสียหายสามารถยื่นคุ้มครองสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของปปง หรือสายด่วน หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ค่ะ